Lab 8 คือการวิเคราะห์แบบจำลองเวกเตอร์นะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ ให้เราไปที่หน้า Catalog แล้วก็ไปที่ ArcGIS จากนั้นก็ไปที่ป่าสักนะคะ ให้เลือกข้อมูล 4 ข้อมูลเข้าไปค่ะ ต่อไปนะคะไปที่ Geoprocessing ค่ะ เลือก Merge ขึ้นมา ในช่องแรกนะคะ ให้เรานำข้อมูลทั้ง 4 ข้อมูลนะคะ เข้าไปค่ะ ในช่องนี้นะคะ ให้เราเซฟชื่อว่าเป็นชื่อแอดมินค่ะ จากนั้นก็คลิกโอเคค่ะ ผลลัพธ์ของการ merge นะคะ คือชั้นข้อมูลของเขตการปกครองค่ะ การเชื่อมความสัมพันธ์นะคะของตารางข้อมูลเนื่องจากข้อมูลที่ได้ยังไม่ครบนะคะ ให้ไปเปิดไฟล์ตารางที่จะเชื่อมไฟล์ตารางขึ้นมานะคะ ให้เราไปที่โค้ดนะคะ แล้วเลือกไฟล์เลือกทั้ง 4 นะคะเข้าไป ต่อไปนะคะให้คลิกขวาที่ Admin ค่ะ แล้วเลือก Open Attribute นะคะ แล้วก็คลิกขวาที่ LUPRY เลือก Open ค่ะ ให้คลิกที่ตาราง Admin นะคะ แล้วเลือก Join and Relate แล้วก็เลือกที่ Join ค่ะ ช่องแรกนะคะ ให้เราเลือก prv_id นะคะ ส่วนช่องที่ 2 ให้เราเลือก luprv ค่ะ ช่องที่ 3 ก็เลือกเหมือนเดิมค่ะ prv_id ค่ะ จากนั้นคลิกที่โอเคค่ะ ต่อไปนะคะให้คลิกขวาที่ luamp นะคะ แล้วก็เลือก Open ค่ะ จากนั้นก็ไปคลิกที่ตาราง Admin ค่ะ จากนั้นก็ไปที่ Join and Relate แล้วก็เลือกที่ Join ค่ะ ช่องแรกนะคะ ให้เราเลือกที่อำเภอ _id ค่ะ ช่องที่ 2 ให้เลือกที่ luamp ช่องที่ 3 ก็เหมือนช่องแรกนะคะอำเภอ _id จากนั้นคลิกที่โอเคค่ะ ต่อไปนะคะไปที่ lu ตำนะคะ คลิกขวาเลือก Open ค่ะ จากนั้นคลิกที่ตาราง Admin นะคะ ไปเลือก Join and Relate แล้วก็คลิกที่ Join ค่ะ ช่องแรกนะคะ ให้เราเลือก เลือก ADM นะคะ ช่องที่ 2 นะคะ ให้เราไปเลือกที่ LUTAM ค่ะ ช่องที่ 3 ก็เหมือนกันนะคะ ADM underscore ID แล้วคลิกโอเคค่ะ การทำ buffer ข้อมูลเขื่อนป่าสักนะคะ ให้เราไปเปิดชั้นข้อมูลเขื่อนป่าสักขึ้นมาค่ะ จากนั้นให้ไปที่ Geoprocessing ค่ะ แล้วก็ไปเลือกที่ Buffer ช่อง Input แรกนะคะ ให้เราเลือก DEM ค่ะ ที่ 2 เราก็ Save นะคะ ช่องที่ 3 นี่นะคะ ให้เราใส่ตัวเลข 500 ค่ะ แล้วก็คลิกที่โอเค ต่อไปนะคะ ให้เราไปที่ Geoprocessing นะคะ แล้วเราก็เลือกคลิปค่ะ ช่องแรกนะคะ ให้เราไปเลือกที่ Admin ค่ะ ช่องที่ 2 นะคะ ให้เราไปเลือกที่ DEM ค่ะ จากนั้นก็คลิกที่โอเคค่ะ นี่คือผลลัพธ์ของการทำคลิปนะคะ ค่ะ หลังจากนี้นะคะ ต่อไปเป็นการเปิดชั้นข้อมูล Land Use ค่ะ ให้เราดึงค่าออกมานะคะ ทั้งหมด 4 ค่าค่ะ ค่ะ เมื่อดึงชั้นข้อมูลเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราไปที่ Geoprocessing นะคะ แล้วก็ไปเลือกที่ Merge ค่ะ ช่องแรกนะคะ ให้เรานำชั้นข้อมูลที่เราได้เลือกทั้ง 4 ชั้นข้อมูลนะคะ เข้าไปค่ะ จากนั้นก็เซฟแล้วก็คลิกที่โอเคค่ะ นี่นะคะคือผลนะคะของการทำชั้นข้อมูล ค่ะ และต่อไปนะคะก็ให้เราคลิกขวาที่ชั้นข้อมูลนี้นะคะ และเลือก Open Attribute ค่ะ จากนั้นให้คลิกขวาเลือก Open ที่ LU Code ค่ะ ให้เปิดชั้นข้อมูล LU Code ขึ้นมานะคะ ให้ไปที่ Join and Relate แล้วก็เลือกที่ Join ค่ะ อันแรกนะคะให้เลือก อันแรกให้เลือกนะคะ LU Code นะคะ ที่ 2 ก็เลือก LU Code เช่นกันค่ะ
ชิบหาย
อันที่ 3 ก็เลือก LU Code เช่นกันนะคะ จากนั้นก็คลิกที่โอเคค่ะ จากนั้นก็ปิดชั้นข้อมูลไปนะคะ ต่อไปนะคะ ให้ไปเลือกที่ Geoprocessing แล้วก็ไปเลือกที่คลิปค่ะ ช่อง Input Feature นะคะ ให้เราเลือกอันแรกนะคะ ที่ 2 นะคะ คลิปนะคะ ให้เราเลือก DEM ค่ะ แล้วเซฟแล้วก็คลิกที่โอเคนะคะ นี่คือผลลัพธ์ที่ได้นะคะ จากนั้นให้ไปที่ Geo Processing นะคะ แล้วก็เลือก Buffer ค่ะ อันแรกนะคะให้เราเลือก คือ Input นะคะ ให้เลือก 2 อันแรกนะคะ Save นะคะ ให้เราเซฟเป็นชื่อของ Final นะคะ คลิกที่โอเคค่ะ ต่อไปนะคะให้คลิกขวาที่ Final นะคะ ก็เลือก Open Attribute ค่ะ จากนั้นให้ไปที่ Add File ค่ะ แล้วก็พิมพ์ว่า Area ค่ะ เปลี่ยนตรงนี้เป็น Float ช่องแรกนะให้เราใส่เลข 20 ค่ะ จากนั้นคลิกที่โอเค ค่ะ คลิกขวานะคะที่ช่องสุดท้ายนะคะ ให้เราไปเลือก Calculate จากนั้นก็คลิกที่ Yes ค่ะ นี่คือผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ซึ่งคือผลลัพธ์ของการคำนวณพื้นที่ค่ะ